คนเกาหลีนะคะ เวลาเขาแสดงความเครียดนะคะ หรือว่าแสดงการเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใช้วิธีการจับคออย่างนี้นะคะ สมมติว่าเราทำงานทำงานอยู่แล้วเราเครียดอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเราทะเลาะกับใครอยู่แล้วเราเครียดมากเงี้ยค่ะ เราก็จะแสดงอาการอย่างนี้นะคะ คนเกาหลีนะเขาจะแสดงอาการอย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงว่าตอนนี้เครียดมากแล้วหยุดพูดอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเครียดอะไรเงี้ยเราจะมีอาการจับหัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่คนเกาหลีเขาจะใช้วิธีการจับคอนะคะพอถามคนเกาหลีว่าทำไมถึงจับคอ คนเกาหลีเขาก็บอกว่าก็ถ้ามันเครียดอ่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะตึงหมดเลย ตึงมากแข็งมากอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยจะจับไม่ให้มันปวดอะไรเงี้ยเขาจะแบบจับแบบกดๆอะไรเงี้ยค่ะมันเครียดมากอะไรเงี้ยค่ะเขาจะใช้วิธีการจับคอนะคะ หากใครเคยดูซีรีส์หรือว่าหนังของเกาหลีนะคะ เวลาที่รถชนกันก็จะมีฝ่ายหนึ่งลงจากรถมาแล้วก็จะจับคออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบโอ๊ยเจ็บปวดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมองว่าอันเนี้ยเป็นการแสดงความเจ็บปวด แล้วก็จะมีนัยยะอีกอันหนึ่งก็คือแสดงว่าฉันได้รับผลกระทบจากการชนครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเกาหลีเขาก็จะเชื่ออย่างนั้นนะคะ อย่างปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้วิธีสมมติถ้ารถชนกันเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้วิธีจับคออย่างนี้แล้วนะคะ เขาจะใช้วิธีจับหัวแทน เพราะว่าการจับคอเนี่ยสมัยก่อนมันก็คือเดี๋ยวจะต้องไปเอ็กซเรย์คออะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าปัจจุบันเนี้ยการเอ็กซเรย์ตรงหัวอะไรเงี้ยค่ะ เผื่อมีเลือดคั่งในสมองหรืออะไรเงี้ย มันก็จะแพงกว่า แล้วก็มันก็จะเรียกเงินประกันได้เยอะกว่านะคะ นานาเคยมีประสบการณ์จริงนะคะ นานานั่งแท็กซี่นะคะ แล้วก็มีรถมาชนนะคะ ทางบริษัทประกันของแท็กซี่นะคะ รับผิดชอบหมดเลยทุกอย่างนะคะ ได้ไปตรวจร่างกายฟรีทำกายภาพบำบัดฟรีด้วยนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ แล้วพอเมื่อจบการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ ทางบริษัทประกันเขาก็ติดต่อมานะคะ นานาได้ค่าชดเชยด้วยนะคะ ได้รับเงินมาประมาณล้านห้าเลยนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนาะ ได้เยอะอย่างนั้นเลยนะคะ คือจะบอกว่าของเกาหลีเนี่ยเขามีการรับผิดชอบเนี้ยดีมากเลยนะคะ ดังนั้นหากใครคุยกับคนเกาหลีแล้วเขาทำอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเขาเครียดมากนะคะ เราต้องเข้าใจเขาภาษากายเขาก็คือเขาเครียดมากนะคะ นานาไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรานั่งแท็กซี่แล้วรถชนอย่างเงี้ย ทางบริษัทแท็กซี่หรือประกันแท็กซี่เขามีรับผิดชอบอะไรบ้างไหมคะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ หากใครเคยพบเห็นคนทำแบบนี้หรือว่ามีประสบการณ์อะไรแบบนี้ พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ